คุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงสารเมลามีน คุณวิภารู้จักไหม
ค่ะ สารใน เอ่อ ที่อยู่ในประกอบในเครื่องใช้ต่างๆใช่ไหมคะ
อาเป็นสารชนิดหนึ่งนะครับที่เขาเอานำมาประกอบในเครื่องใช้ภาชนะต่างๆ
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะบริโภคไม่ว่าจะเป็นจานชามต่างๆ
ชามจาน ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยก็จะมีข่าวมาว่าบางอ่าผลิตภัณฑ์อาจจะใส่สารตัวนี้เกินปริมาณที่เขากำหนดไว้
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งถ้าเกินไปเนี่ยแน่นอนส่งผลต่อสุขภาพ อาจจะทำให้ร่างกายเนี่ยเป็นมะเร็ง ก่อสารเกิดมะเร็งได้ ล่าสุดมีกฎหมายมาบังคับใช้เรื่องของสารเมลามีนแล้วนะครับ โดยทาง C อ่า CTEC เนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นศูนย์ที่จะทดสอบเรื่องนี้ก็พร้อมนะครับที่จะเข้าไปทดสอบผลิตภัณฑ์เมลามีนตามมาตรฐานหลังจากมีกฎหมายออกมาบังคับใช้แล้วครับ นางสาวิตรีกองเกียรติวานิชผู้อำนวยการศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ภายในบ้าน และเซรามิกอุตสาหกรรมหรือ CTEC ก็กล่าวนะครับว่าในฐานะที่เป็นศูนย์วิเคราะห์ทดสอบที่ได้มาตรฐานการรับรองและเป็นหน่วยทดสอบ แต่งตั้งของสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ ในการผลิตทดสอบผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ก็ขอเชิญชวนให้ผู้ผลิตผู้นำเข้าแล้วก็ผู้ขายเร่งนำผลิตภัณฑ์ภาชนะเมลามีน มาทดสอบมาตรฐานตามประกาศของสมอ เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค และปฏิบัติตามกฎหมายควบคุมดังกล่าว ทั้งนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมการออกกฎหมายควบคุมภาชนะเมลามีนนั้น เนื่องจากสารเมลามีน ซึ่งก็เป็นสารประกอบที่นิยมนำมาผลิตเป็นภาชนะต่างๆ ซึ่งก็เป็นสารที่เป็นอันตรายต่อตับ แล้วก็อาจจะเป็นสารก่อมะเร็งได้เนี่ยนะครับ การรับสารดังกล่าวต้องอยู่ในระดับที่ปลอดภัย มิเช่นนั้นเนี่ยจะเกิดอันตรายต่อสุขภาพจนถึงแก่ชีวิตได้ โดยสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรมหรือสมอ กระทรวงอุตสาหกรรมก็ได้ออกกฎหมายควบคุมภาชนะเมลามีน มีผลบังคับใช้นะครับเมื่อ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ผู้ประกอบการทั้งทำแล้วก็ทั้งนำเข้าทุกรายคุณผู้ชม จะต้องขออนุญาตจากสมอ ก่อนนะครับทำทั้งก่อนทำหรือทั้งนำเข้าเนี่ยนะครับ แล้วก็จะต้องแสดงเครื่องหมายมาตรฐานมอก สองเก้าสองหนึ่ง ถึง สองห้าหกสอง ที่สินค้าทุกหน่วย หากฝ่าฝืนเนี่ยก็จะมีความผิดตามกฎหมาย โดยบทลงโทษสำหรับผู้นำเข้าหรือผู้ทำเนี่ยนะครับ โดยไม่ได้รับอนุญาตก็จะมีโทษทั้งจำทั้งปรับ แล้วก็เพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค สามารถนำผลรายงานการทดสอบไปยื่นต่อสมอ เพื่อขอมอกหรือว่ามาตรฐานรับรองความปลอดภัยเนี่ยนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ของตนเองต่อไป สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับที่ผู้สนใจก็ติดต่อไปได้ที่สำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีแห่งชาติ ศูนย์ทดสอบผลิตภัณฑ์เครื่องใช้ในบ้านนะครับ แล้วก็เซรามิกอุตสาหกรรมหรือ CTEC นั่นเองครับ